ซึ่งแบบชนิดแคปซูลนี้นะคะหนึ่งกล่องจะมีอยู่สามสิบแคปซูลค่ะทานวันละสองถึงสี่แคปซูลนะคะก็คือทานหนึ่งแคปซูลนะคะเช้าแล้วก็แคปซูลเย็นค่ะหลังอาหารนะคะหนึ่งกล่องก็จะทานได้สิบห้าวันค่ะเดือนหนึ่งก็ใช้สองกล่องนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสองเดือนหลังก็ใช้แบบแคปซูลเดือนละสองกล่องค่ะนะคะทานให้ได้แบบนี้นะคะเชื่อไหมคะว่าอาการที่เรามีปัญหาจะไม่กลับมาอีกเลยค่ะนะคะนอกจากเราจะไปนะคะทำงานหรือทำพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการเกิดปัญหาดังกล่าวนะคะก็จะกลับมาอีกได้เช่นกันนะคะแต่เราก็สามารถพอเริ่มมีอาการก็สามารถทานแบบแคปซูลบำรุงไว้วันละหนึ่งเม็ดได้ค่ะทุกคนไม่ต้องกังวลเลยนะสามารถนะคะหยุดทานหรือมาทานเมื่อไหร่ก็ได้นะคะถ้าใครที่ไม่สะดวกทานต่อเนื่องสามเดือนก็สามารถทานดีขึ้นแล้วก็หยุดทานได้ค่ะมีปัญหาเมื่อไหร่ก็มาทานต่อนะคะแบบนี้ก็ใช้ได้เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมนะคะทานดีบูนนะคะตัวนี้นะคะช่วยได้นะคะในเรื่องของฟื้นฟูนะคะบอกได้เลยนะว่าอาการปวดนะคะอาการปวดไม่สามารถนะคะเป็นแล้วไม่สามารถหายเองได้นะไม่สามารถหายเองได้ค่ะนะคะซึ่งวิธีการนะคะถ้าเราไปหาหมอนะคะคุณหมอก็จะจ่ายยาแก้ปวดคลายเส้นยาคลายกล้ามเนื้อใช่ไหมคะมากๆสุดก็ฉีดยาเข้าเส้นถ้าไม่หายก็ทำการผ่าตัดนะคะซึ่งบอกได้เลยนะว่าถ้าผ่าตัดแล้วจะกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้แน่นอนนะคะซึ่งมีคนที่คุณตุ่นรู้จักนะคะก็เป็นข้อเข่าเสื่อมนะคะข้อเข่าเสื่อมไปทำการผ่าตัดเชื่อไหมคะว่าไปที่ไหนก็ต้องเอาเก้าอี้ไปด้วยเพราะไม่สามารถงอขาได้เลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราอยากเชื่อหลายๆท่านคงไม่อยากมีนะคะมีปัญหาหรือมีอาการแบบนั้นอยากใช้ชีวิตแบบที่เราไม่เป็นอะไรนะคะคิดว่านะคะถ้าสามารถทานแล้วนะคะทำให้กระดูกเรากลับมาเหมือนเดิมนะคะมีสุขภาพชีวิตที่เหมือนเดิมเดินไปไหนมาได้เหมือนเดิมไปเที่ยวไปไหนมาไหนได้เหมือนเดิมไม่ต้องนั่งรถเข็นอย่างเงี้ยเชื่อว่าทุกคนก็อยากได้แบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นดีบูนช่วยได้ค่ะนะคะอยากให้ลองตัดสินใจทานดูค่ะนะคะก่อนที่เราจะไปตัดสินใจผ่านะคะทานดีบูนนะคะช่วยได้นะคะว่าจากการที่คุณตุ่นเองค่ะดูแลลูกค้าแล้วก็ทานเองมานะคะดีบูนดีจริงๆดีบูนดีที่สุดดีบูนช่วยเขาได้ดีบูนช่วยปวดหลังปวดขาได้นะคะถ้าใครสนใจทักมาได้เลยนะคะเพราะว่าเนี่ยเป็นดีบูนของแท้จากสำนักงานใหญ่เลยนะคะคุณตุ่นยินดีแนะนำปรึกษาอาการได้นะคะก่อนจะตัดสินใจทานนะคะทักมานะคะโทรแชทมาก็ได้ค่ะหรือทักแชทมานะคะยินดีแบ่งปันยินดีให้ข้อมูลค่ะ